เยอะเลยคือแบบ เราก็ผมไปคอนเสิร์ตเนาะทำงานไม่เคยหยุดเลยสองสะสองปีเนี่ยกับแอนคือไม่เคยหยุดเลย และในส่วนต่างๆ เราเป็นผู้บริหารในเรื่องวงการบริหารคนบริหารงาน หรือ ต่างๆนี่เราทำด้วยความใส่ใจจริง ๆ ไม่อยากให้มันพลาดสักจุดเลย การดูแลแฟนคลับ การดูแลลูกน้องเนี่ย แต่บางทีมันเหมือนแบบ เราอะต้องไปเห็นคอมเมนต์ที่มัน ที่มันเหมือนทำให้เราสะสมพลังลบ ทุกวันทุกวันทุกวันบางทีก็พยายามปล่อยนะฮะเพราะเรารู้อยู่ว่าเราทำอะไรอยู่ แต่บางทีมันก็ซึมซับ เออมัน
จริงๆมันมันมันก็เหมือนแบบไม่สนใจแหละ แต่ว่าพอพอมันมากขึ้นอ่ะ
<chuckles>
มันก็มันก็มีแบบ มีมีแว็บหนึ่งที่ ที่ที่รู้สึกดาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สำสำหรับเขานะ เพราะว่าเราเราก็จะพูดกันอยู่ตลอดว่าเฮ้ยไม่ต้องไปสนใจหรอกไม่ต้องไปอ่านดีกว่า
โอ้โฮ ครับ
แต่ว่าถ้าคือคือยังไงเราก็ต้องเจอต่อให้เราไม่อยากหามันอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ย
เราเช็คงาน เราก็อยากรู้ว่าผลงานเรามันจะเป็นยังไงอะไรประมาณ
ใช่
เรื่องผลงานไม่เป็นไรนะ แต่เรื่องแบบ
ส่วนตัว
ปั่นทำให้ลูกวงเอ่อ ไม่เข้าใจกันประมาณเนี้ยทำให้มีการแบ่งแยกในในภายในวง ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเราอ่ะอยากให้แฟนคลับสามัคคีกันเหมือนคนในวงเราก็พยายามปลูกฝังให้น้องๆทุกคนรักกันแล้วก็เข้าใจกันนะแฟนคลับก็ต้องก็ต้องเหมือนกัน ถ้ารักเราอ่ะไม่อยากให้มีเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องผลงาน ติผมน้อมรับเลย แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนให้ถูกใจทุกคนทันที แต่เรื่องแบบนี้มันมันเหนื่อยเออมันเหนื่อยมันเหมือนเราแบบจัดการไม่ได้อะ
อืม เรื่อง แสดงว่า เรื่องที่ว่านี่คือกับนางเอกวงของเราหรือเปล่าคะที่ที่ถึงทำให้ถึงขั้นออกมาไลฟ์สดร้องไห้
โอ้ยจริงๆทุกทุกไอไอไอไลฟ์สดร้องไห้นั่นเราพูด หลายๆอย่างในในช่วงนั้น ช่วงที่เราเร่งทำโรงแรมไม่เสร็จ แล้วก็มาเร่งเปิดวงเนี่ย ในเวลาที่มันกระชั้นชิดมาก อุปสรรคก็เยอะมากฝนฟ้า แล้วทุกอย่างบางอย่างมันไม่เป็นไปตามเป้า เรื่องชุดเรื่องอะไรเราวางแผนมาแบบนี้แต่มันได้แบบนี้ แต่เราก็ต้องพยายามทำให้มันดีที่สุดในวันวันเปิดวงอ่ะ มันก็ค่อนข้างกดดัน มันก็หลาย ๆ อย่างก็เลยเป็นแบบ เออ
ก็อย่างที่เห็นในโซเชียล
ใช่ครับ
แสดงว่ามันก็ถึงแบบถึงจุด แบบ จุดเดือดของเราถึงขั้นแบบ
โอ้ยผมแบบ
เออ
ผมไม่อยากเล่นเฟซเลย
ทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง ให้พลังบวกกับกับคนอื่นน่ะมันเหมือนกับว่าก็เขาก็ให้พลังบวกกับแอนเราก็ต่างคนต่างให้พลังบวกซึ่งกันและกันแต่ว่าบางทีอ่ะมัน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 ก็อาจจะไม่ไหวบ้างเลยเพราะว่ามันเจอมันเจอแรงกระแทกเยอะเหมือนกันเนาะเราก็ เราก็เป็นคนที่อยู่สาธารณะแล้วเราก็ต้องรับฟังในทุกๆอย่างแต่ว่าบางทีอ่ะแอนก็ก็อย่างที่เคยบอกบางทีมันก็ล้ำเส้นเกินไปบางทีมันก็เกินไปอะไรเงี้ยแล้วส่วนส่วนในเรื่องของ เอ่อ น้องๆในวงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคืออันนั้นคือเขาแบบจับผิดแล้วเขาก็มาประมาณว่ามามามาทำให้ให้เรารู้สึกระแวง
เออ
ระแวงแต่ซึ่งซึ่งซึ่งมันไม่ใช่อะไรเงี้ยคือเราเราเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราแบบทำงานยังไงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราเราก็เลยแบบรู้สึกสงสารน้องไม่ใช่อะไรคือเราอะคุยกับน้องตลอดบอกว่าเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ต้องเจอนะต้องเจอหนูต้องเจอแต่หนูต้องหนักแน่นแล้วก็ต้องเข้าใจกันพี่ก็เชื่อว่าเราเราเราไม่ได้มีอะไรเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องพูดหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอพอมาถึงวันนั้นได้มีโอกาสพูดไปมันก็ก็เลยพูดไปหลายอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมก็พูดไปหลายอย่าง
อืม แล้วส่วนตัวพี่บอยเองเครียดไหมคะ การที่แบบว่าเราเล่นเข้าพระเข้านางกับนางเอก แต่กลายเป็นว่าโดนแฟนคลับมาจับผิดกับเรื่องแบบเนี้ยค่ะ
โอ้โหบางทีเราระวังนะอย่างเช่น
อ่า
มาเล่นเรื่องใหม่เนี่ยก็ต้องให้น้องคะนิ้งอ่ะที่เป็นน้องสาวผมแท้อ่าน้องสาวลูกพี่ลูกน้องกันมาเล่น
หลานสาวเออ
มาเล่นตัวที่เป็นแบบต้องได้มีฉากข่มขืนฉากอะไรกัน
ค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้มีดราม่าเรากลัวถ้าเอาคนอื่นมาเล่นอ่ะ กลัวเขาแบบโดนดราม่าเยอะแล้วเขาอยู่กับเราไม่ได้อะไรประมาณนี้
อืม
แสดงว่าคนที่มาคอมเมนต์คอมเมนต์บ่อยๆอันนี้อาจจะเป็นคนเดิมๆหรือคนที่แบบมัน anti เราอยู่แล้ว
ใช่ครับประมาณ
anti คู่เราอยู่แล้ว
ผมก็คิดว่าน่าจะแบบส่วนน้อยมาก ส่วนน้อยมากถ้าเป็นแฟนคลับผู้ติดตามจริงๆมันจะไม่มีแบบนี้ แต่ก็ส่วนน้อยมาก ซึ่งเราก็อยากให้มันหยุดเพราะเราเราทำอะไรเราไม่ค่อยปิดบังเนาะผมทำอะไรผม เราก็เป็นคนแบบธรรมะธรรมโมบ้างอยู่นะคือคือถ้าเป็นคนไม่ดีก็ไม่น่าจะเลวร้ายขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ยเออ
ส่วนตัวพี่แอนได้มีการแบบคุยหรือว่าให้กำลังใจตัวน้องต่ายยังไงบ้าง
คุยคุยตลอดคุยตลอดเพราะว่าคือคือน้องไม่ว่าจะเป็นใครนางเอกคนไหนคือบางบางทีเรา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 ไม่ได้เข้าไปใกล้ชิดแต่เราก็เราก็จะเป็นห่วงถามไถ่กับพี่เลี้ยงอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งยิ่งยิ่งน้องน้องที่เป็นนางเอกหลักเนี่ยที่ที่โดนมีข่าวเนี่ยก็คือเราเราก็ได้มีโอกาสคุยกับเขาแล้วแล้วก็เอ่อก็บอกเขาอะค่ะว่าจริงๆมันมันเป็นเรื่องที่มันห้ามเขาคิดไม่ได้แต่ว่าเราก็รู้อยู่อยู่แล้วกันว่าเราแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วน้องเขาก็น่ารักค่ะเขาไม่ได้ไม่ไม่ได้มาคิดอะไรแบบนี้แน่นอนอะไรเงี้ย
โอ้นี่เขาดูแลอยู่แล้ว ก็แล้วแต่
มันมันก็มีกระแสจนแบบเหมือนเหมือนเราดันน้องต่ายจนมันมันเกิดกระแสดราม่าเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่แอน
อ๋อก็เขาต้องต้องดันเพราะว่าเขาเป็นนางเอกหลัก
ว่าไงบ้างคะ ค่ะ
เออมันก็ต้องดันถูกแล้วเออเราเราก็ให้เหตุผลแบบนี้กับแฟนคลับไปอะไรเงี้ย
จริงๆเราอ่ะ
อืม
เนี่ยเห็นไหมพ่อบางทีพ่อไม่ต้องโชว์ก็ได้เพราะลูกน้องในวงดังทุกคนอ่าวันหนึ่งอ่ะบอยแอนก็ต้องลดบทบาทตัวเองลง
อืม ใช่ เราอยากสร้างเนาะ
เราก็ต้องดันทุกคนไม่ใช่เจาะจงเฉพาะคนใดคนหนึ่ง
อืม
เราต้องดันทุกคนอยู่แล้วเพื่อเพื่อให้มาทำงานช่วย ถ้าแต่ละคนมีแสงมี power
อืม
วงมันก็ไปได้ มันก็ต่อยอดไปได้อีก
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืมตอนนี้น้องทางน้องต่ายก็คือสุขแบบ เข้มแข็งขึ้นไหมคะ
เออเข้มแข็ง
จริง
หลังจากโดน drama
ไหมเออ
จริงจริงก็น้องน้องก็เป็นคนที่เงียบเนาะแล้วก็เป็นคนค่อนข้างคิดมาก
หนัก
อืม
แอนก็ก็คุยกับน้องบ่อยๆบ่อยบ่อยขึ้นแบบเออเป็นไงแต่น้องก็แบบรู้สึกรีแลกซ์มากขึ้นเพราะว่าบางทีก็กลัวแบบกลัวแบบเราคิดคิดเหมือนที่คนอื่นพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยแอนก็เลยบอกว่าเฮ้ยจริงๆไม่เราเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเรารู้กันอยู่แล้วว่าคนของเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าน้องต่ายเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีเรื่องอะไรแบบนั้นแน่นอนใช่
ตอนนี้ก็โอเค เดี๋ยวผมถามหน่อยดูหน้าผมเป็นคนเจ้าชู้ไหม
พี่บอยกับ
เอาทูไหม
ตอนที่เอออยู่ดีๆก็แล้วแล้วมันช่วงนั้นที่มันมีประเด็นข่าวขึ้นมาใช่ไหมเออ
เออ เออมันช่วงเดียวกัน
แล้วทีนี้ไอ้คนคนเราก็มาโยงแบบเอ้ามันมันใช่เหรอคือขนาดขนาดเราอยู่ด้วยกันเรายังแบบเฮ้ยใครอ่ะทำไมถึงต้องมาแบบ แล้วแล้วมีแบบมีมีก็มีหลายคนทักเข้ามาบอกว่า ใช่พี่ข่าวพี่แอนหรือเปล่าอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมทำไมเขาต้องคิดว่าเป็นเราอ่ะเราก็ไม่ได้มี
ให้กำลังใจนะ
เออ
อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ กับ drama ที่เกิดขึ้นในฐานะหัวหน้าวงเนี้ยค่ะพี่บอยมันกระทบกับงานเราหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
เออ
อะอะไรนะครับ
กระทบกับงานเราไหมกับ drama ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับน้องต่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ครับไม่กระทบงานส่วนส่วนเรื่องงานมันมันไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้ว คิวงานเขาก็เยอะเยอะข้ามปีปีสองปีนี้ ครับมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ผมอ่ะผมก็มันอยู่ในช่วงที่เราเหนื่อยเหนื่อยไม่ได้นอนด้วยสามสี่ห้าวัน ได้นอนบางวันไม่ได้นอนเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
แอนแอนก็ ไม่ตอนนั้นน่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอยู่ดีแบบเขาเปลี่ยนโปรไฟล์แอนก็ยังแบบงงเลยว่าเอ้ยเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็มาเข้าใจว่าเฮ้ยเราทะเลาะกันหรือเปล่าแต่จริงๆอ่ะคือมันไม่ไม่ใช่
เราคุยกันอยู่ดีๆปกติก็คุยแต่
มันมันมันก็เหมือนแบบเออเขาเราก็เข้าใจเขาเขาคงรู้สึกเหนื่อยแหละอะไรเงี้ยเหนื่อยแล้วก็ เราเราก็เลยบอกว่าแบบ เราก็เข้าใจนะคือเราเราเองก็เคยมี moment แบบนี้อะไรเงี้ยเราก็ได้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 ให้แบบให้กำลังใจเขา
มันหลายอย่างเนาะคือเราถือไว้ทุกอย่าง เนี่ยที่มองเห็นเนี่ย เวทีแสงสีเสียงรถยานพาหนะทุกอย่างมันออกงานใหม่มันมีปัญหา ครับเวทีช่างคนขับรถอะไรประมาณนี้กว่ามันจะเข้าที่แต่ผมก็ไม่เคยเป็นนะ ไม่เคยเป็นไม่เคยแบบมี <laughs> มีแบบโพสต์แบบนี้เลย แต่ก็มันหลายๆเรื่องบวกกันครับแต่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
เออกำลังจะถามว่าหลังจากพี่โพสต์แล้วก็เปลี่ยนรูปไปเปลี่ยนรูปมาอย่างเงี้ย ดีขึ้นไหมคะได้ระบายได้พูดทุกอย่าง
ก็ดีขึ้นไงก็มีกำลังใจที่ดี
อ่างั้นต้องเข้าประเด็นแล้วหลายคนมองว่าพี่บอยติดพี่แอนมาก
เออ เออ
แทบจะไม่ค่อยอยากให้พี่แอนไปทำงานที่อื่นเลย
ตอนนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันหลังจากเปิดวงวันเปิดวงเสร็จก็คือแยกกันประมาณสี่ห้าวันต่างคนต่างต่างแยกกันทำงาน เราก็รู้สึกเหมือนเราอยู่คนเดียวเนาะ
ก็ก็เข้าใจเขาแหละเขาอาจจะมีความรู้สึกแบบ ท้อเหนื่อยแต่ว่าก็ไม่อยากเล่าให้เราฟังเพราะเราก็เหนื่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยเก็บมาคิดคนเดียวซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า มันมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่พอหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเออก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยก็อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆให้กำลังใจอะไรเงี้ยอย่างอย่างเวลาที่เราอยู่กับเขาเลยอ่ะตัวตัวติดกันอย่างเงี้ยอย่างมางานด้วยกันก็จะรู้สึกว่าเออเขาก็ไม่ได้เขาก็รู้สึกมีความสุขเออดูมีความสุขคือแฟนคลับเขาก็จะชอบแซวว่าแบบเออดูเนาะดูร่าเริงเนาะอะไรเงี้ย
อ่า อ่ะพี่บอยยอมรับไหมว่าติด
จริงครับ
<laughs>
จริง ผิดจริง
คือ drama ที่ drama ที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งก็มีมาจากการที่ว่าห่างจากพี่แอนด้วย
ใช่ เรารู้เลยอย่างอย่างแอนอะแอนรู้แต่แอนไม่ไม่กล้าพูดเนาะไม่ไม่ได้กล้าเล่าให้ใครฟังว่าว่าว่าเขาเป็นยังไงแต่จริงๆเราเราอยู่ด้วยกันมาเรารู้ว่าเป็นยังไง ใช่เขาจะเขาจะงอแงทุกครั้งที่ที่ต้องห่างกัน
อุ้ย
เออ
อุ้ย
จริง อันนี้คือพูดจริง ๆ มันมันก็เลยแบบว่า เหมือนแบบ อันนี้ก็ไม่ได้ดั่งใจ อันนี้ก็คิดมากอะไรมันก็เลยทำให้เขาสะสมอ่ะแอนคิดว่านะใช่
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการแบบพูดคุยแบบ ให้กันมากขึ้นไหมคะในระยะเวลาที่ห่างกันโทรหา
ผมก็คุยกันอยู่แล้ว
คุยตลอด คือจริง ๆ คุยตลอดแต่ว่า เอ่อ มันมันมันก็ต้องให้เวลากับกับพี่บอยนะ แอนไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเล่าให้แอนฟังอ่ะมันจะทุกเรื่องหรือเปล่า แต่ว่าอย่างอย่างน้อยอ่ะคือแอนแอนก็ยังรับฟังแล้วก็ก็อยู่ข้างๆเขานะอะไรเงี้ยเราก็เลยฝากถึงทุกๆคนนะคะ แบบเราไม่ได้ทะเลาะกันเลย
เออ
เราเออเราเราดีๆมาก อย่างวันนั้นก็งงว่าแบบ คือทุกคนแบบจ่อคำถามมาหาแอนหมดแอนเลยว่าแอนไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร